สวัสดีครับ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม สองห้าหกสาม ผมอยู่ที่ นพค สามสิบเอ็ด ที่ จังหวัดน่าน
อำเภอปัวครับ
ครับอำเภอปัวอำเภอปัวจังหวัดน่าน
ครับ
ผมอยู่กับท่านพันเอกดร รัฐนนท์รัตนโสพลสวัสดีครับ
ครับ ครับสวัสดีครับ
กับท่านรองครับท่านพันเอกอภินันท์พรหมจันยาครับสวัสดีครับวันนี้ท่านพาผมทัวร์รอบพื้นที่ ปกติพื้นที่ตรงนี้นะเป็นพื้นที่ที่น้ำเยอะมากน้ำเยอะมาก แต่พอระบบนิเวศมันเปลี่ยนระบบนิเวศหมายความว่าเราเปลี่ยน landscape ใหม่ น้ำเคยชาร์จเข้าจากเขานะเคยผ่านหน่ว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 ย เราก็จัดภูมิทัศน์ใหม่มันก็เลยทำให้น้ำไม่เข้าหน่วยดังนั้นท่านขุดบ่อไปเยอะมาก นะครับ หลังจากนี้ไป ท่านจะไม่เก็บลมอีกต่อไป เป็นบ่อเก็บน้ำสีมรกตครับ ท่านสนใจไหมครับ
ครับสนใจครับ
<laughs> โอเค
ครับ
โอเคนะครับให้เป็นหน่วยแรกของประเทศไทยกันแล้วกันครับพื้นที่ไหนที่มีน้ำนปคมีอยู่กระจายทั่วประเทศท่านเอาศาสตร์เหล่านี้แหละครับไปช่วยชาวบ้านแต่ก่อนที่ท่านจะช่วยชาวบ้านท่านลองสัมผัสธนาคารน้ำใต้ดินทำไม่กี่จุดนะครับ
อ่า
ทิศเหนือ
ฮะ
มุมโน้นเขาสูง มีอ่าง มีอ่าง
ฮะ
อ่างอะไรครับ
อ่างห้วยบก
อ่างห้วยบก
อ่า
มีน้ำตก
น้ำตกศิลาเพชร
แต่น้ำตกจะไม่เกี่ยวเพราะมันเยอะไปทางด้านโน้นไม่เกี่ยวกับเราเลย ผมจะเอาภูเขาซับน้ำที่อุดมสมบูรณ์มากนะผมดูภูเขานี่ ไม่มีที่ติเลยคือเป็นตาน้ำอย่างมหาศาล เอ่อ ในพื้นที่ของเราเนี่ยสรุปว่ามันไม่มีที่จะทำ
ฮะ
เพราะท่านถมทำอะไรทำอะไรไปสเคปมันเปลี่ยนหมดเลยมันสูงกว่าชาวบ้านเขาอะมันเป็นเกาะ เหมือนเกาะนะนี่ท่านอยู่เป็นเกาะนะชาวบ้านเขาอยู่ข้างข้างข้างล่างคือทำเลของทหารเนี่ยไปอยู่ที่ไหนอยู่ที่สูงก่อนมันได้เปรียบ
อ่าฮะ
เข้าใจแต่น้ำมันก็เลยเป็นมันเคยมามันก็เลยเปลี่ยนเปลี่ยนเส้นทางใหม่หมดแต่อย่าท้อถ้ามีธนาคารน้ำใต้ดิน
ฮะ
เราอ้อมมาผมก็จะหาทำเลอยู่หุบนี้ไม่ได้อีกหุบนี้เขาทำนากัน สูงกว่าเราอยู่ไม่ต่ำกว่ายี่สิบเมตร ได้ได้เปรียบก็อ้อมมาอีก อ้อมมาอีก ผมเจอหุบนี้ครับผมบอกว่าผมต้องการไปหุบนี้ครับ เวิร์กนี้นะครับแต่บังเอิญมันเป็นอยู่ในพื้นที่นอก
โอเค
นอกหน่วยของท่าน
อ่าฮะครับ
ให้ท่านไปทำเป็นวงกลมแล้วทำถนนนี้ให้สูงครับ ชาวบ้านได้ใช้ ถนนตอนนี้แฉะนะ
อ่าฮะ
ไปทำถนนในหุบ ท่านทำถนนให้ชาวบ้านเนี่ยให้ใช้เพราะว่ามันจะได้แบกน้ำจำนวนมหาศาล ถนนของท่านก็มี
อ่า
ให้ของชาวบ้านสูงไว้เลยเพราะว่า
ครับ
เอ่อให้มันเป็นคันปะทะ แล้วท่านทำตรงนี้ประมาณสักยี่สิบเมตรเป็นวงกลมครับ
ลึกเท่าไหร่ฮะลึก
ลึกถึงหินอุ้มน้ำผมคิดว่าไม่เกิน เจ็ดแปด เมตร เอาอย่างนี้ว่าทะลุดินเหนียวผ่านทรายแป้งถึงหินอุ้มน้ำ
อ่า
คืออาจ ตัวนี้เป็นหุบเขา เป็นหุบเป็นแอ่ง สะสมมาหลายร้อยล้านปีก็ขุดให้ได้บางทีก็อาจจะลึกเกินแต่กฎหมายเขาไม่ให้เกิน
อ่า
สิบห้า เมตร
อ่าครับอ่า
เนี่ยครับท่านก็ผมคิดว่าแอ่งนี้มหาศาลแล้วก็แอ่งนี้นะขุดปุ๊บมีน้ำขุดปุ๊บมีน้ำท่านได้น้ำแล้ว
อ่า
ได้น้ำจากจากไหนจากการซึมซับของเขาแล้วจะเติมให้ท่านท่านขุดเดือนเมษาก็เจอน้ำ ทีนี้ผมอยากได้สองสองจุดถ้าขุดตรงนี้พวกบ่ออะไรครับบ่อเลี้ยงปลา
บ่อเลี้ยงปลา
ประมงครับบ่อประมง
มีน้ำผุดครับมีน้ำผุดครับ บ่อต่างๆที่อยู่บริเวณเหล่านี้ มีหนึ่งสองสามสี่ห้า บ่อเหล่านี้จนถึงที่ทำเลี้ยงปลูกข้าว
ที่หน้าทองคำครับอ่า
ศูนย์เรียนรู้
ครับพวกนี้จะมีน้ำหมดครับเหล่านี้นะครับ อันนี้ผมถือว่าผมชาร์จใกล้มากชาร์จใกล้มากแค่สามสองสามร้อยเมตรระยะไกลๆระดับนี้นะชาวบ้านที่จะได้ประโยชน์ครับ
อ่า
ชาวบ้านที่จะได้ประโยชน์ ถ้าอยากจะรู้ก็ท่านมีบ่อบาดาลท่านไปวัดบ่อบาดาลชาวบ้านก็วัดบ่อบาดาลอยู่ที่ท้ายท้ายหน่วยของท่านนี่คือจุดที่หนึ่งสำคัญจริงๆหน่วยนี้ จุดนี้ขาดไม่ได้และอีกจุดหนึ่งเพื่อให้สมดุล
อ่า
ผมก็ขับรถมาอ้อมมานี่มาถึงประมาณลงรถใช่ไหมครับ
อ่าโรงอาหารอ่า
ครับอ่าลงโรงอาหารครับ
โรงอาหาร
โรงประกอบอาหาร
มันมันเหลือที่ของเราอยู่นิดเดียวครับอยู่มุมนี้ นิดเดียว
ด้านหน้าด้านหน้าเป็นที่จอดรถ
ครับ ขอตรงนั้นแหละครับ
อืม
ล้วงลงให้ลึก ถ้าปิดอะไรได้ก็ปิด ครับ เพราะว่าน้ำลงจากพวกนี้นะจากเขาลงก็อาศัยแอ่งนี้แหละครับนะลงลงจากเขาจากนี้อาศัยแอ่งเหล่านี้แหละดีกว่ามาให้มันข้ามถนนไปนะครับท่านทำสองจุดนี้
อ่า
ก็คือความชุ่มชื้นในการสร้างเครือข่ายจะชาร์จมาประมาณนี้
อันนี้ก็จะขุดใกล้เคียงกันระยะความลึกให้ให้ต่างชั้นอ่า
ใช่ครับความลึก ครับแต่ว่าแคบกว่าเพราะว่าบริบทมันแคบเราก็จัดแคบเท่านั้นเอง
แคบกว่า ครับอ่า
อีกส่วนหนึ่งก็คือเก้าสิบห้าไร่ เก้าสิบห้าไร่ เป็นดินเป็นปริมาณน้ำฝนตกเก้าสิบห้าไร่ไม่น้อย
อ่า
เมื่อสักครู่เราคิดได้เท่าไหร่นะเก้าสิบห้าไร่คูณ หนึ่งพันหกร้อย คูณ หนึ่งจุด
ประมาณหมื่น
หก
หมื่นแสนห้าแสนห้าแสนห้าหมื่น
แสนนะครับ นะ น้ำแสนสี่แสนห้าลูกบาศก์เมตรท่านอย่าปล่อยทิ้ง
แสนห้า
อ่า
ท่านอย่าระบายทิ้งเพราะฉะนั้นผมเห็นแนวถนนท่านก็ใส่ร่องให้เขา เข้ารันเวย์ที่วิ่งเร็วมากเหมือนจรวดจะเหมือนเครื่องบินจะขึ้นน่ะวันท่านพยายามเบรกเป็นช่วงมันเป็นช่วงเป็นช่วงอยู่ ใส่หลุม
อ่า
ร่องเหมือนทำเหมือนเดิมเพียงแต่ว่าหน้าท่อที่มันจะลอดส่งก่อนหน้าท่อที่ลอดส่งก่อน ท่านจะเก็บน้ำได้สองแสนกว่าลูกบาศก์เมตรในพื้นที่เก้าสิบห้าไร่
ก็คือขุดเป็นหลุมเอาหินใส่
เอาหินใส่ใส่ท่อ
ใส่ท่อ
ไม่เกะกะ
อ่า
ถ้าท่านอยากให้ดี ท่านใส่หินเรียบไปเลยมันก็ต้องลงลงทุนเยอะ
อ่า
แต่ถ้ามีใครทุบตึกท่านใส่ให้เต็มเลยท่านจะได้ถนนที่กว้าง ถนนที่กว้างขวางขึ้นนะครับ อันนี้ก็มันก็จะเป็นเป็นหน่วยนปคหน่วยแรกของประเทศไทยที่ทำระบบปิด
อ่า
ไม่มีน้ำขังไม่มีเฉอะแฉะไม่มียุงภูมิทัศน์ก็ดีทำเลก็ดี
อ๋อดีครับ
ผมอยากให้ท่านเปลี่ยน
ครับ
เป็นหน่วยแรกๆของประเทศไทยครับท่านมีอะไรจะเสริมไหมครับ
ได้ครับผมผมเห็นเห็นด้วยครับก็เดี๋ยวจะลองดูนวัตกรรมอันเนี้ยนะครับเราไม่เคยนึกมาก่อนว่าขุดแล้วมันจะโผล่น้ำมันจะโผล่ขึ้นมา
โผล่สิครับ โผล่สิครับ
ครับ
เพราะอะไรอย่าลืมว่าหมู่บ้านเหล่านี้ไม่รู้หมู่บ้านอะไรเขาตั้งมากี่ปีแล้วครับ
อ่า อ่า อืมมากฮะ
หลายร้อยปีแล้วนะไม่ใช่ตั้งมาปีสองปีนะตาน้ำเขามี
ครับ ครับ แต่ตรง
พอท่านไปเติมตรงนี้เติมตรงนี้นี่ท่านได้สร้างบุญให้กับชาวบ้าน
ครับ ครับ ตรงนี้เราก็ต้องขุดขุด
ขุดเจาะเจาะไปท่านไปเจาะเอารถแมคโครเจาะไปเจาะไปเจาะไปเพื่ออะไรเพื่อเติมตรงนี้ให้โผล่ตรงนี้เติมตรงนี้ให้โผล่ตรงนี้ให้มันกระจายทั่วสวน
เจาะเจาะ ให้มันเห็นน้ำขึ้นมา ครับ อ่าครับ คือถ้าเราไม่ขุดตรงนี้น้ำตัวนี้ก็ไม่เต็ม
น้ำก็เติมไม่ได้
ครับเข้าใจครับ
ถ้าน้ำเติมไม่ได้มันก็ล้นทิ้งพอมันไปล้นทิ้งมันก็ลงแม่น้ำน่านมันแล้วก็ไปท่วมพี่น้องชาวจังหวัดน่าน
ครับ อ๋อครับเพราะฉะนั้นต้องต้องเจาะรูด้วย
เจาะครับ
ในแต่ละหลุมที่เราอยากให้มา
ครับ พอรีบขุดแล้วก็รีบมาเจาะครับน้ำจะได้วิ่งมา
ครับ ครับ ครับ
ยิ่งเจาะหลายๆรูน้ำก็ยิ่งเติมได้เยอะ
ครับ
มันก็จะกระจายของท่านเองท่านทีนี้ท่านชอบจุดไหนที่ท่านต้องการ
ก็
ท่านก็ไปขุดเอา
เจาะครับ
แต่อาจจะไม่ขุดมั่วๆ
ครับ
คืออาจจะเจาะบาดาลมันก็มีแล้วเพราะมันได้เติมมันได้เติมสองมุมแล้วนี่
ครับ ครับ
ท่านอาจจะไม่ต้องไปขุดให้มันเปลืองพื้นที่ก็ไปเจาะเอาชอบตรงไหนไม่ต้อง
อ่าครับครับ โอเคครับครับเห็นด้วยครับ
ครับ ครับติดตามนะครับนพคสามสิบเอ็ด ที่จังหวัดน่านเริ่มขึ้นแล้วครับเร็วๆนี้ครับสวัสดีครับ พื้นที่สวยนะครับ <laughs> เมืองน่านเมืองมีคน
<laughs> ครับ ครับ
คนมีธรรมะครับ
ครับ